สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ย จะเป็นเพื่อนบ่เปิดบ่นายเนาะ <laughs> คุณฟายชี คุณ ฟายชีคุณสามีบอกว่าทำให้ฉันกินหน่อย หน้านี้มันเป็นหน้าผลไม้ ก็เพราะว่าครั้งที่แล้วเขาเลีย มือนะคะ ก็เหมือนเดิมเพื่อนไปดูสิ ลูกชวาสเกิดมันลูกใหญ่ หน้านี้มันเทศกาลเค้กผลไม้ ทำให้ฉันกินหน่อย ทำให้ฉันกินหน่อย ถ้าอร่อยฉันจะ เสียเงินอยู่บ่ <laughs> ทำให้ฉันกินหน่อยเค้กผลไม้ อีกไม่กี่วัน ไปบ้านเราวิวิจะทำเค้กอะไรให้แกเนาะ บ้านเรามีมะม่วง บ้านเราก็มีสารพัดผลไม้แตกต่าง ฤดูกาลนะคะ บ้านเราก็มี สตรอเบอรี่ mango เอา mango มะม่วง นี่ค่ะ ถั่ว บดแล้วนี้ วิวิ ซื้อแผ่นแป้งสำเร็จนี่ก็ วนๆเสร็จแล้วเนี่ย ก่อน เราก็นำถั่วโรยถั่วแล้วก็ไป แกะผลไม้ครั้งที่แล้วบอกว่าแกบอกว่ามันอร่อยมากฉันติดใจพะนะฝีมือไปจ้ะบ่า ฉันติดใจนะคะแล้วก็จะมี ขั้นตอนที่สองเราก็ต้องมาตี ครีมใส่ ตีครีมใส่ไข่ใช่ไหมคะ ไข่จะใส่กี่ใบจะใส่กี่ใบ ขั้นตอนที่สองไข่ กับครีมนะจ๊ะ ไข่จะใส่4 ฟอง 5 ฟองก็แล้วแต่ไข่กับครีม ทำอาหารจนมือเป็นหวัดเนาะวีวีว่าสัน วีวีทานอะไรวีก็ทาน เมื่อกี้ส้มตำตำแตงยำแตงอร่อยอร่อยอันนี้ก็เตรียมขั้นตอนที่สองไข่กับ เนื้อก็มาขึ้นไปเลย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  ตอนนี้ก็จะไป ตอนที่หนึ่งก็จะไปผ่าก่อนใช่ไหมคะ ใส่ที่ใส่หมวกเวลาเราทำอาหารเราต้องใส่หมวกนะคะ น้องมันลูกใหญ่ชวาสเกอร์ มาดูว่าเห็นเขาทำโยเกิดเมืองไทย เขาจะอร่อยมากใหญ่มากใหญ่ใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งแซ่บ ใหญ่มากวาง หรือว่าเราจะผ่าครึ่งดี ก็เราก็จะนำลงมา นี่ค่ะผ่าครึ่งแล้วก็วางเลยค่ะ วางเลย ครั้งที่แล้วแกบอกว่ามันอร่อยฉัน ตอนนี้ครั้งสุดท้าย เดี๋ยวพวกเราก็กลับเมืองไทยพนะพนะพนะ ครั้งสุดท้ายไม่ทำอีกแล้วนะจ๊ะไปทำบ้านเรานะคะ นี่ก็จะผ่าครึ่งครึ่งอย่างนี้ ทำจนชินแล้วค่ะมาอยู่ 22 ปีแห่งนครสวิส มาทำแล้วก็ทำเป็นหมดค่ะอาหารอิตาลีอาหารอิตาลีสปาเกตตี มัคคาโรนีนี่ แล้วก็จะทำแต่ส่วนตัวเหรอ ส่วนตัวก็ทำนะคะเราไม่ลืมว่าเราเป็นใครมาจากไหนส่วนตัวก็ ชอบลวกผักแจ่วปลาแดกปลาร้าไปอย่างนั้นแหละ ชอบผักลวกชอบอาหารอีสาน ทำไมถึงชอบอาหารอีสานคนอีสานเนาะ ดูสิ ทำเพราะว่า แกบอกว่าครั้งที่แล้วแกบอกมันอร่อยฉันไม่ลืม ฉันไม่ลืมเธอเธอไม่ลืมฉันก็พอ เอาละเท่าแล้วซื้อบ้านซื้อรถให้ก็เอาละ แก่แล้วก็เกษียณไปอยู่บ้านเราเนาะ ลูกชาย คุณหมอบอลก็จนแก่เท่าแม่แล้วเอา คุณหมอบอล34 ปีป้าดคือเท่าเธอลูก ทำไปบ่นไปดูสิ ดูสิจ้าดูสิจ้าดูสิจ้ามันใหญ่ก็จะผ่าครึ่ง เสียบเข้า ตรงช่อง ทั้งใหญ่ทั้งยาวลูกนี้หน้านี้มันเป็นชวาชเกอร์อันนี้ก็ที่เขาไปทำเหล้าขาวชวาชเกอร์ ไปทำสารพัดนะคะ บางคนก็จะทำ มันลูกใหญ่มันเต็มเร็วใช่ไหม ไอ้ก็จะเหลือไว้สักลูกสองลูกไว้กิน วิชอบกินสดๆไม่ทำเค้ก ไม่มีแป้งวิวิไม่ทานแป้งเห็นไหมเต็มแล้วลูกใหญ่มันเต็มเร็วใช่ไหมคะ เต็มเลยอีก4 ลูกวิก็จะทาน เฉยๆทานแบบ เห็นไหม ตอนนี้ ดื่ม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 เอาไปเข้าตู้อบเลยค่ะไปเลยไปเลยไปเลย เข้าตู้อบ อบ25 นาทีค่อยมาตีไข่ขั้นตอนที่2ตีไข่ใส่ครีม เหมือนเดิม จะไปเลยไปเข้าตู้อบเลย ว้าว ลูกใหญ่มาก ลูกกระหม่อม <laughs> ลูกกระหม่อมสัน เอาเห็นไหมไปอบ 25 นาทีค่อยมา ขั้นตอนที่2ก็คือ 25 5 นาทีหลังก็จะตีไข่ใส่ครีมนะคะ อบก่อน อบก่อน มันก็ต้องมีขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะมาตีไข่ใส่ครีม เหลือไว้4ลูกไว้กินวิชอบทานแบบนี้ทานชวาชเกยวิชอบทานเป็นลูก ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากนะคะ ไปตีไข่ใส่ครีมขั้นตอนที่2นะคะ เดี๋ยวอบมีเวลาตีไข่อบ 25 นาทีจากเตาอบไปเลย ไปเลย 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 อีก 20 วันก็จะไปนั่งแทเลอยู่ สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิขอนแก่นแล้ววิวี อบเค้กผลไม้อบ 25 นาทีก่อน ตู้อบนะคะ ตามใจสามีก็จะยินดีได้เงิน